Honda ผวา ยอดขายทิ้งดิ่ง ส่วน Toyota ถึงมาก่อนก็ยังเป็นแชมป์ครับ วันนี้เราจะไปดูยอดขายของเดือนกันยายนของโหมดรถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง ราคาประหยัดกันครับทุกคน แต่ตัวเปรียบเทียบมีน้อยนะครับ มีแค่ สี่ อันดับเอง เรามาดูอันดับ สี่ ก็คือ Suzuki xl7 ถึงแม้ไม่มีโมเดลใหม่ก็ยังพอขายได้อยู่นะครับ ขายได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันเลย และเจ้าตัว Isuzu Ertiga ขายได้ สามสิบเอ็ด คัน รวมกันแล้วก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คัน Suzuki ถือว่าน่าเป็นห่วงสำหรับดิลเลอร์มากๆเลยครับ เพราะว่าไม่มีโมเดลใหม่เลย หลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ในตัว Suzuki ที่ถืออยู่ ต่อไปเป็นอันดับ สาม ก็คือ Honda BRV หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คันเองครับ คันนี้บอกได้เลยว่าราคาสูงเมื่อเทียบกับฟังก์ชัน และก็ออปชันต่างๆที่ให้มา ถึงแม้จะเป็นอันดับ สาม แต่คู่แข่งมีแค่ สี่ อันดับเอง และยอดขายแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก คัน ถือว่าตัวเลขนี้น้อยมากๆนะครับ สำหรับรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ บอกได้เลยว่า BRV นี่เปิดตัวล่าสุดของทุกคันในนี้แล้วครับ ผู้บริหารคงต้องมีการปรับนโยบายให้เร็วที่สุดเลยครับ เพราะว่าห่างกับที่สองมากถึง แปดร้อย คันเลย ทั้งที่มาหลังสุด ต่อไปอันดับ สอง จะเป็น Mitsubishi Xpander ครับ ขายไปได้มากถึง หนึ่งพันสิบสี่ คัน คันนี้ถือว่ามาแรงยอดขายพุ่งใช้ได้เลยครับ และอันดับหนึ่งก็คือ Toyota Veloz ถึงแม้จะเป็นจุดอ่อนที่ภายในที่แบบยังไม่หรูหราเท่าไหร่ ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่พอเจอราคาของ BRV ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดออกมา พูดได้เลยว่ายิ้มเลยครับ เพราะว่ายังไงก็ตามระบบความปลอดภัยคันนี้ก็ยังจัดเต็ม เลยทำให้ขายได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คันเลยทีเดียว ถึงแม้ยอดจะลดลงจากเดือนก่อนประมาณ หนึ่งร้อย คันได้ครับ แต่ก็ยังเป็นแชมป์ในตลาดกลุ่มนี้อยู่ครับผม เป็นไงบ้างครับ สำหรับยอดขายของเดือนกันยายนในรถเจ็ดที่นั่งราคาประหยัด สำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้มาอัปเดตเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ